อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จบสวยคันหนึ่งครับ เออโอ้ยมามา แล้วเริ่มงานแล้วนะครับ จบสวยอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น Nissan Frontier ครับ เป็นตัวเตี้ยนะครับคันนี้อ่าทำความสูงที่ หก นิ้วนะครับ ชุดคอม้าครับมาเพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถนะครับคันนี้ยางได้เป็นเบอร์ สองหกห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับออฟเซ็ตล้อ ออฟเซ็ตล้อได้เป็น สิบหกคูณแปดลบยี่สิบนะครับอืม ก็ลงตัวเลยครับผมนะครับ เพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถกันก่อนครับอ้าวซุปเปอร์
ซุปเปอร์ฮีโร่โอไพโร
โอ้ย เดี๋ยวก่อนมา ซุปเปอร์ Frontier อ้าวอุ้ยจะไปไหน นะครับโอเค นายแบบผมต้องปิดงานอยู่แล้วครับ นะครับ เพื่อนๆชมที่มุม camber ครับมุม camber นี้ลงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับอืม ตั้งศูนย์ง่ายนะครับการขับขี่ดีเยี่ยมมา เอายังไม่จบงานอุ้ย นะครับอืม นะครับเอาละ มุมล้อนะครับล้อมล้นออกมานิดเดียวครับ กำลังดีครับอืม อืมมาตรฐานเลยครับชุดนี้ถือว่าเด็ดนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวดูเนื้องานกันเลยครับอืม ชุดคอม้าครับหนาเหมือนเดิมครับแข็งแรง มั่นใจได้ นะฮะ อืม feeling ขับขี่ดีเยี่ยมอ่า คันนี้เสริมกันสะบัด อาร์ ที ซี อีกตัวหนึ่งนะครับอืม ข้างหลังก็เป็นชุด อ่ะ อ่า ข้างหลังชุดประกบเทิร์นเพลาขันน็อตเลยครับอืม อืมอะแดปเตอร์เพลากลางครับ เอ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาเลย โอ้ยไปซะแล้วนายแบบ เอาแล้วครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามผลงานนะครับผม ขอบคุณครับ